สวัสดีค่ะ เขายืนร้อง คอโก่งคอพองเลย ไปส่งจดหมาย ให้ลูกสาวค่ะ ไม่ใช่จดหมายค่ะ มันเป็นเอกสารที่สำคัญที่ต้องส่งไป แล้วส่งเป็นแบบตอบรับกลับคืนมานะคะ แล้วพอกลับมาก่อนที่จะขึ้นไปบนอพาร์ตเมนต์ ก็เลยแวะเข้าไปตรงร้านขายพวกผัก เรียกยังไงดีนะ คือร้านนี้ค่ะ มันจะมีทั้งขายผักผลไม้ขายอาหารขายของชำแล้วก็ขายพวกอาหารที่เป็นตักแล้วไปชั่งด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกพิซซ่าที่เป็นเตาที่จากเตาพิซซ่าแล้วก็มีขนมปังมีชีสมีอะไรต่างๆ เรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าร้านอะไรคะจะมีอยู่หลายสาขาในนิวยอร์กซิตี้นี่นะคะ ก็มีอยู่สาขาหนึ่งอยู่ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์น่ะ ของจะแพง ของจะแพงแล้วเมื่อกี้ที่ไปดูนั้นคือไปดูราคาของแดนเดไลออนของถ้าเป็นออร์แกนิกค่ะ รวมทั้งผักอื่นถ้าเป็นออร์แกนิกกำเล็กๆนะคะ กำละ3เหรียญ50กำละ3เหรียญ50แล้วเขาก็ยังมีแดนเดไลออนที่ไม่ใช่ไม่มีป้ายเขียนว่าออร์แกนิก อันนั้นจะขายเป็นพาว พาวละ3เหรียญ50เหมือนกันค่ะ แต่เป็นพาวนะคะ ก็จะขายเป็นพาวคือชั่งเอา ที่เขามัดไว้เป็นกำน่ะกำใหญ่เลยค่ะ วันนี้ฝนตก วันพรุ่งนี้ก็ฝนตกนะคะ ตกแบบนี้ไปเดินป่าเห็ดไม่ได้มันจะเปียก เปียกแน่นอนค่ะ แล้วก็จะดีสำหรับเห็ดหูหนูแห้ง มันจะ เก็บง่ายขึ้นเพราะว่าตกติดต่อกัน2วัน ตกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้หูหนูก็จะนิ่มเก็บง่ายไม่กรอบ ทางฝั่งแมนฮัตตันวันนี้ที่ยังมองเห็นยอดตึกอยู่นะคะ อย่าง Empire State เอ้ยตึกทรัมป์ตึกต่างๆ สูงๆเนี่ยยังมองเห็นยอดตึก แต่ว่าตึกวันตรงจุดนู้นตึกวันก็ยังมองเห็นอยู่นะคะ นี่อยู่ซอกอพาร์ตเมนต์เนี่ยค่ะ อ้าวเนี่ยค่ะนี่ตึกวันก็ยังมองเห็นอยู่ เพราะว่าวันนี้ตอนนี้อุณหภูมิ50กว่าฟาเรนไฮต์50กว่าฟาเรนไฮต์ ยังอุ่นขึ้นมานิดนึง หมอกก็เลยจางลงนะคะ ปกติถ้าฝนตกแบบนี้ฝั่งแมนฮัตตันจะมองไม่เห็นหมด คือจะมองเห็นแค่ครึ่งตึกนะคะ คราวนี้พอมายืนตรงนี้แล้วเนี่ย ฝนตกเนี่ย นึกถึง สมัยเด็กๆ บ้านของพ่อบ้านสวนพ่อเนี่ยจะอยู่ติดฝายหลวง พอฝนตกลินๆแบบนี้นึกถึงปลาหลด เยอะมากค่ะปลาหลด อยากจะพาเดินไปตรงนู้นแต่ว่าต้องรีบขึ้นไปข้างบน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ เขามาเมื่อกี้มาเยอะเลยเสียดายไม่เห็นตอนเขาบินลงค่ะ โอ้หลายตัวเลย Atlantic Brant หรือ Atlantic Brant เนี่ยจำไม่ได้สักทีค่ะนั่นว่าไงเรา เนี่ยค่ะบางคนนะฝรั่งบางคนจะไม่ชอบนางนวลเลยเพราะว่า เขาบอกว่านำเชื้อโรค <laughs> แต่เป็นสัตว์สงวนนะคะล่าไม่ได้นะคะนางนวลเนี่ยเพราะถ้าไม่มีนางนวล พวกสัตว์น้ำที่เน่าเปื่อยอยู่ก็จะไม่มีนกนี้มากำจัดนะคะเนี่ยก็เป็นสัตว์สงวนนะเนี่ยล่าไม่ได้นะเป็ดก็เหมือนกันค่ะเป็ดเอยห่านเอยอ้าวไปซะแล้ว เหมือนโบอิ้ง747มากเลยนางนวลนู่น อเมริกัน Atlantic Brant เข้าไปตรงนั้นแล้วค่ะ ต้นข้าวเม่าก็เริ่มที่จะอู้นกโอ้เป็ดเป็ดค่ะเป็ด ทรายสำหรับเด็กตรงนี้เป็น ตาม park เขาจะทำเป็นอ้าวตรงนี้ อู้มี3ฝูงนะเนี่ย Atlantic Brant เนี่ยค่ะมี3ฝูง <laughs> เมื่อกี้บินไปตรงนู้น2ฝูงอยู่ตรงนี้อีกโหมีการแบ่งฝูงด้วยนะคะ <laughs> แบ่งฝูง พอ <laughs> ดอกสีเหลืองๆเริ่มแล้วค่ะอีกหน่อยพรึบเต็มไปหมดจะมาดูต้นซุกน่ะ จะถามน้องนะน้องอายน่ะน้องอาย เกาหลีนะคะ ว่า มันใช่ต้นซุกหรือเปล่าซึ่งปกตินะเต็มไปหมดนะตรงเนี้ยค่ะ ตรงฝั่งนั้นนะคะจะมาดูอีกที เยอะมากเลย เมื่อ2 วันก่อนก็มาดูไม่มี ดูซิว่าตอนนี้จะโผล่มาโอ้ยมีเสียงเพลงจากโป๊ะมาแทรกหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ไปร้านรวงต่างๆก็เปิดเพลง นี่ไงกำลังโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวจะถอนสักต้นถามน้องอาย เนี่ยค่ะเขียวๆเนี่ย แต่มันอยู่ลึก เอื้อมไม่ถึงหาตรงนี้สิ มันจะเยอะมากเลยคนจีนจะเอาไปทำชาค่ะต้มชาดื่ม ผล ดูตรงนี้สิโอ้ยไม่ได้แล้ว ไม่มีค่ะเนี่ยเหมือนผักส้มผักขมมากเลยเนี่ย เนี่ยค่ะเนี่ย เหมือนผักส้มผักขม เหมือนมากเลย แต่ไม่ใช่อันนี้นะคะที่จะถามน้องอายน่ะไม่ใช่อันนี้นะ แล้วคนจีนแต่ละบ้านเนี่ยเขาจะปลูกเอาไว้ เดี๋ยวจะเอื้อมนึงเก็บผักอันนี้โอ้ยเอื้อมไม่ถึง <laughs> เป็นเปรี้ยวๆขื่นๆขมๆลื่นๆยังไงไม่รู้ค่ะมันไม่ใช่ผักส้มผักขมซะแล้วผักอะไรก็ไม่รู้ ตามพวกกระถางพวกนี้เขายังไม่เอาต้นไม้มาลงนะคะโอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> ไม่หนาวหรือยังไง โอ้ <laughs> อันนี้คือสีของอันนี้เป็นนางนวลแท้นะคะสีเทาขาวมันจะมีนางนวลนางนวลด่างก็มีสีด่างๆเหมือนไก่เหมือนแม่ไก่บ้านเราอ่ะเป็นนางนวลด่างค่ะ <laughs> อันนี้เขาเป็นนางนวลแท้นะเนี่ยไม่มีลูกผสม <laughs> ที่นี่ในแม่น้ำนี้เขาห้ามให้อาหารสัตว์ค่ะถ้าให้เนี่ยมาเป็นฝูงเลยแล้วมันจะทำให้เกิดความสกปรกแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันจะมีปัญหาหลายอย่างที่ตามมานะคะที่เขาห้ามให้อาหารสัตว์น้ำในบริเวณนี้ค่ะ เอ้ย ได้ยินเสียงฝนนะคะเนี่ย ร่มค่ะ ขากางเกงเปียกค่ะ ดีใจค่ะเมื่อวานเนี่ยที่ไปเจอผัก ฟูกิโนโตะ น่าจะฟูกิโนโตะหรือฟูจิโนโตะที่น้องนัทญี่ปุ่นเขาเก็บทุกปีนะคะ พอเดินไปเห็นเนี่ยมันจะหอมเอ๊ะมันอะไรมันหอมจังเลย พอมองไปที่พื้นมันจะเป็นดอกสีเขียวๆ แต่ไม่ได้อยู่ติดกันเป็นพืชแต่ว่าจะอยู่เป็นหย่อมๆหย่อมๆแต่สวยมากเลยค่ะเจอสองที่ ถ้าว่างๆแต่ว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปอีกทีนึงมันไปไม่ได้แล้วค่ะฝนก็จะตกแบบนี้แล้วค่ะ อ้าวเจ้าตัวนี้ลงมาซะละค่ะ แล้ว เลยถอนมาแค่สองต้นเพราะดึงยากมากค่ะดึงยากจริงๆถอนมาสองต้นแล้วลองชิมดูขมจริงๆค่ะ โอ้สวยจังเลยเป็นคนที่ชอบมองนกสวยมากค่ะ เดินกลับแล้วค่ะ เนี่ยอันนี้มันไม่ใช่นะคะไม่ใช่ แดนไลออนนะคะอันนี้ไม่อันนี้ไงเจอแล้วค่ะที่ว่าใช่ผักซุกหรือเปล่าน้องอายถ้าน้องอายดูคลิปนี้อยู่น้องอายช่วยบอกป้าหน่อยนะ เดี๋ยวป้าจะถอนเนี่ยจ้ะมันใช่ผักซุกไหมเนี่ย เนี่ยถอนขึ้นมาแล้วมันจะหอม ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ หอม แต่ถอนขึ้นมามันอันนี้ลองชิมแล้วมัน มีหลายต้นเนี่ยให้น้องอายดู เนี่ยค่ะเนี่ยน้องอายเนี่ยมันใช่ผักซุกไหมเนี่ย โตเร็วมาก ผักอันเนี้ยต้นอันเนี้ยจะเห็นเยอะๆ แต่ sour grass นะคะ ที่เอาไปใส่แกงเห็ดน่ะ ในสนามนี้จะไม่มีแล้วสนามย่านนี้คะ เอ็นยืดจะมีแต่เอ็นยืดตัวเมีย ไม่มีเอ็นยืดตัวผู้ นั้นเครื่องบินตำรวจ ไม่อย่างไรตามสนามเนี่ยมันก็จะมีเอ็นยืดเต็มไปหมดนะคะ แต่ว่ามันไม่สะอาดตรงที่ว่า หมาเดินคนเดิน ไม่สะอาดนี่นกเขาก็อยู่ตรงนั้น ขึ้นมาบน มาดูบลูเบอร์รี่ว่าผลิใบยัง เนี่ยค่ะบลูเบอร์รี่นั่น เขาเริ่มผลิใบละ นี่เป็นบลูเบอร์รี่ป่าค่ะ ดูนกดูฝูงนกยังบินอยู่ เมื่อกี้อยู่ในสนามคราวนี้บินแยกออกไปสามฝูงบินลงมาอีกแล้ว แสดงว่าพอฝนตกแล้วไส้เดือนเยอะ โอ้ยอยากกิน อยากกิน อยากกินปิ้งปลาหลดปิ้งปลาขาว อร่อย โตมากับปลากับกบกับเขียดค่ะ อยากกิน ป่าเห็ดที่ไปเดินนั้นก็จะทึบ ทึบแล้วน่ากลัวแล้วยุงก็จะตามมา ยุงเยอะมากค่ะ ยุงเยอะมากๆเลย ตอนนี้ยังมีมองยังมีบินให้เห็นบ้างค่ะ นอกจากยุงแล้วงูก็จะออกมาค่ะ งูออกมาแล้วหมีก็จะออกมา ป่าที่มีหมีน่ะ เขาก็จะเริ่มออกมานะคะ ดูสินะ มองเห็น นู่น <laughs> พวกนกชูคอ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ